กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อจ้า ป๊าดโธ่ เมนูของเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เมนูตอนเที่ยงท่านผู้ชม นี่แหละ
ตำหมากถั่วใส่หมากหุ่งนะท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชม ตำบักหุ่งมันต้องกินกับประเภททอดเนาะ มีทอดปลากับทอดน่องไก่ วันนี้ก็จะพิเศษ ก็จะมีเมนูยำ
เอ้า
สองตีนยันแล้วนะตอนนี้ มือไม่อยู่แล้ว
ยำหยังน้อบาดนี้ บ่เป็นตาอดใจรอแท้ว่า <laughs> อดใจรอบ่ไหว
ตำบักหุ่ง อาหารบ้านเฮาต้องมีตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้
แม่น
คันกินหมูกินเนื้อก็พอปานนั้น บ่ค่อยแซ่บดอก
กินหมูผัดแดดเนาะ
กินทีเดียวสอง
ลงไปเกี่ยว
มื้อนี้ก็แดดแฮงเลย
แม่น บ่มีลมเลย แดดนิ่ง
ขนาด ว่านยังไคอยู่ ว่านบ่ขึ้นพัดลม
เอาเข้ามา
ไปเลย
ยังบ่ได้ปัด
เหยื่อ
อีหยังของพ่อเฒ่าเคยละอาบ่นี่
จักสิเฮ็ดหยังบุบบับบุบบับอยู่
มันคืออีหยังพี่น้อง
พ่ออยู่นอกเด้ เอาโลด
กำลังเตรียมสถานที่
ยัง
เก็บขวดแล้วบ่ อันโต๊ะนะ
ตำของเฮาก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย มอบหน้าที่ให้เจ๊ดำเลย ถอยก่อน
ป๊าด มีข้าวปุ้นอีกพี่น้องเอ้ย
บ่เลยได้กินใส่น้ำดิ
เขาไปส่องเบิ่งหลานเบิ่งลูกอยู่
ยังว่าหั่นแหละน้ำมันน่ะ
เพราะว่าแล้วย่อออกไปจังปงลง พระเจ้ามันบ่พอมันดอก
จับขาตั้งกล้องก็หนาออกไปบ่ได้สอกับลูกกับหลานแล้วบัดนี้ พี่น้องเอ้ย ไปแล้ว นี่นะอยู่กับลูกกับหลาน เอาหลานหลานก็บ่นอน บ่ผ่านแล้วน้องสลาน เอาบักตินอนบ่ได้
เป็นตาสิแซ่บอะดิ เด้ตำบักหุ่งแล้วเป็นตาสิแซ่บ
สบายดีเด้อพี่น้อง ล้างบ่วงก่อน พูดนะเอา
แม่น
ฮะ มากับใคร
เฮ้ยเดือน เขาเห็ดพวกมาแต่เช้าบ่ เขาจะ
ทางหน้าควันลุกแล้ว เอายับเขาไปทางไหนเด้อควัน บ่แม่นไส้เด้นี่บ่
เว้าดูดีเนาะ
ล้างมือ
เด็กเสิร์ฟของเรา
อาจารย์มาจกขามันด้วยเฮ้ย
จะมีทอดใน
ป้ามาที่นี่ป้ามา
อ้าวนวลเลย
ไปที่สู
สบายดีพี่น้อง มากินได้ไหมเฮ้ย
น้ำสีขาวครับยำเห็นยังปลาในครัวเห็นบ่เฮ้ยยังมีเมนูพิเศษอยู่เลยเหรอ
เออนั่นทอดปลาเขาแล้วเฮ้ย
น้ำมันพงใส่ซา
คือว่ายำแล้วเลย ยังตักบ่
อีเอื้อยไปใส่
นาย โอ้ยเฮียนะ
ห้วยคุณกินมาก่อนเนาะแล้วมันกินพอคำเนี่ยมาทางนี้บัด
สิเบิดเลย
เบิร์ดระบาดเนี่ย คำหนึ่ง
ตีกันแล้ว
เฮ้ยเอาไฟเฮ้ยเอาลาวแล้วเฮ้ย เอาเดือนมึงกับบ่อายบ่มึงนั่งคนเดียวนะ
ยักษ์ขังนะบ่มีคนเขา
แดดไม่รอแดดไม่ลงเหมือนนี้
มีอะไรเด้อ
ฉันเหนื่อยมากเลย ฉันเหนื่อยฉันกินข้าวไม่ลงหรอก จะเป็นแบบนี้นะ
การขายข้าว
ขนมช็อกโกแลตใช่ไหม
ยังผัก
ขนมช็อกโกแลตเด็กอีบัวจูดอันนั้นเลยมันจูออกมา
ป้ายำกินเดียว
เดือนมึงใส่ไม่ม่านบ่เดือน
แบ่งครึ่งแล้วคิด
ข้างในบัดบ่มีย่ำบาด
ครึ่งครึ่งหนึ่งอีเดือนครึ่งหนึ่งน้องสลา
ทางคุณพ่อ อายกไปเลย
แซ่บบ่เกียร์ แซ่บยก
คนเมื่อทานี้บอกคนเหรอ
แจ็คคือว่าคนเกี่ยวเขาบักลาย
เนาะ
บอกคืออีอ้วนนั่นแซ่บก็ทุกอย่าง
เออมันคือหน่อยแต่ว่าแต่เวลากินเนาะมันก็ดีเด้อเวลากินก็หน่อย
เออแซ่บละข้าง
กินได้จากกันเนี่ยนะ
โอ้ยวะ
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวเที่ยง
มาสร้างแต่มันเต้น
บ้านเฮาเอิ้น
กับน้องนะกาสันแหงสันค้าได้ห่างเอาหายเอานะบ่เอายันพอบอยแพง
อืม
ยันพอบอยแพงน้องหลายกว่า
หักมากเลยหน่อยเล็กน้อย
สันแข้งสันค้าห่างบ่เอา
เขาแต่ขาอันเดียว
เดือนเดี๋ยวสิไปกินเป็นหมู่
อันนี้
โอ้ยบอกว่าเป็นตะงาวเลย
พิเศษ
แหวกมาทอด
เดือนเป็นแต่หัวเลยนางขางเดียว เต็งและสิโตน
ยังภายใน
ยังอีแม่ยังไอมี
นะครับลุงจีน้อย
สามบ่
เจีน้ำ
เสือเอื่อย
มันที่ข่าวเดี๋ยวว่าผู้มาหาน้อง
หนูคือบอกมากินข้าว
บ่
มันเผากันกับเอื่อยติ
ผู้มาหาน้องในที่ข่าวแล้ว
บ่ได้ถามเลยหางนอกนะนอน กิน
กูก็อยากกี่เดือนเลยเดือน
บัวกูว่าลูกกูบ่เคยเขานอนห้องแอร์สิไข่เตะไข่แตนกับจักเอ้าบ่เคยเขาใกล้จักเถื่อ
มันสิเป็นหยัง
ไปแล้ว
ยังสิมัก
ยามันหายบัดนี้มันไปนอนห้องบ่แอร์เหรอ
หายยังนอนห้องแอร์
อืม
เขาก็สิมาถิ่มให้อันยาติ้งมาเลย
ถิ่มแล้วบ่อยู่บ่นอน
เห็นบ่ไอ้กา
หลับตาอยู่ซึมๆก็บ่นอน
ค่ะประสาทมานอนแค่จะสิขาดก็สำได้หนูน่ะ
น้าสาวน้าสาวก็สิ
เชิญไล่นี่เด้อยุงนะ
ได้แล้ว
ยุงคือ
มึงบึ่งยังบึ่งอะไรมันช้าโทรศัพท์
เสียง
ขึ้นมาขึ้นมา
เพื่อนผู้ชายในบ้านหน้าขึ้นเลย
ไปขึ้นทอนเช้าเอื้อยเอ้ยบางแนวบักควันนะแนมจนคอหักเลยนะแนมหาเมียน่ะ
คอสิหักไว้ก็ได้
เออแนมหาเมียน่ะ
ไม่นุ่มไม่ใหญ่
เมียน้อยเมียใหญ่เออเมีย
เมียอ้ายกับผมไปนั่งเฮียงเฮ้ย
อันนั้นสอนรถนำกันขึ้นมา
ต้องใช้ฟีดกันนำทางพวกอันจะแยกวง มันก็พวงหั่นแหละ
อีอันนี้มันคือบอกบำรุงผัวมึงเนี่ยเบิ่งผัวจ่อยแหงที่กัดกันมึง
ว่าพวกก็อยู่ทางปี
ผัวกูอยู่บางช่องซิตี้
เตรียมโต
แล้วมันแล้ว
เอาอยู่ห้องลูกมากินข้าว7 นาทีก็พอมัน
นะ
ไปห้องลูก
หารสามเดือนหารสาม หารสามเดือนคลิปนี่นะสบายดีพี่น้องพบกับช่องน้องแคทคือกันขัวแล้วบัว อันบักแท่นให้แม่ใหญ่มันขัวเลย
อันนี้คือตามลายค่ะตามลายตัวชัวตาม
เขาสามัคคี
ย้ำเฮ้ย
บ่เป็นแบ่งครึ่งเดือนหารสาม
อ่านตามผู้เนาะ
สบายดีพี่น้อง
ลมมากกับครูลงจาก
ต้นไม้ตะกี้ว่าเสียกินอยู่ในยันฮ้อน ก็เจ้าหยาพอดี
ไปกับบ่มานั่งกินน้ำเน่าเนาะกินเบิดนี่อายได้
กินแล้วกินแล้ว
ฮาโหลดดีใจหุ่มๆอยู่ได้กินผู้เดียวบ่เดือน
ก็สีด้านใช่ปะก็สีด้าน
คือว่าจะเอ้ยที่ข่าวเว็บนี้ไปพุ่นอีก
เขาคิดว่าเจ้ากินแตนแล้วล่ะคนคิดว่าเจ้าอิ่มแล้วได้โอ้ยเจ้าแต่งอยู่สิสิไปอิ่มค่ะคือใต้สิยอมสถิติหนูเท่าไหร่นะคะ10ค่ะ ติดแต่ทำไมได้คนเดียว
เบาๆ แต่วันนี้ยากคนเดียวค่ะ เอาสิ เอาไหม
ที่เหลือไปไหนหมดสาวเอื้อย
เหลือตายหมดแล้ว
คนไหนไม่มาก็คือคนนั้นตายนั่นแหละค่ะ พูดง่าย
โอ้ย โอ้ย จอย เฮ้ย จอยมาโต กล้อง กล้อง เฮ้ย กล้อง กล้องน้องสละ
เอ้ย
โอ้ โอ้
โอ้ย มึงมาเด้อ แต่ถ้าเขาไปได้ไป มาไป
เจ้าจ่อยเบื่อมาแต่ยังกินข้าวเนาะ
ฮะ
อันยังก็เฮ้ย ซื้อมาโตหั่นนะเฮ้ย อีหยังก็ซื้อมาโตน่ะ
แต่มันเละครับ
บ่แม่น อีขี้งอนน่ะ มันไปไสแล้ว
ตายไปแล้ว
มันตายแล้วอีขี้งอนน่ะ
ตัวไหน
ฮะ
ตัวนั้นไก่
จะ
แต่แคท เจ้าฮู้อยู่หมาไผนี่ หมาหญ้าเซาเอื้อย
หมาหญ้าเซาเอื้อย
เฮ้ย ก็เป็นลูกโตตับแตกตาย
เป็นหยัง
เอื้อยจินเอาแอร์ลง 17 องศา
มันฮ้อน
มันหนาวอะ จะเอาขึ้นติ ถ้าเอาลงมันว่ะ มันหนาวแล้วมันเอาแอร์ลง มันเอาลง 17
แฮงก็ แฮงก็หนาวตื่ม
แฮงก็
ค
ลิปนี้ก็ลาเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องเดือนให้เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า กราบสบายดี